นี่เหรียญที่ไหนครับเพื่อนๆ
โอ้โห เหรียญโคตรอ่ะเหรียญเนี้ย โคตรดี
นี่
กุ้ง
อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกไม่แตก บล็อกนี้สวยหายากส่วนมากจะเจอบล็อกจมูกแตก อ่าองค์เนี้ยไม่แตก ตอนนั้นผมได้มาประมาณสองร้อยเหรียญ
เรียบ
คัดไว้เฉพาะที่ไม่แตกเนี่ย อ่าเอาง่ายๆครับนี่พระที่พิทักษ์ใต้สุดของสยามประเทศ ผู้ก่อการร้ายเอาระเบิดสามลูกวางระเบิดไม่ทำงานทั้งสามลูก อาจารย์นำวัดดอนศาลาปู่นาควัดระฆังพ่อสงฆ์เจ้าฟ้าสารลอย ปู่ทิมเสกหมดอะ เขากง และ วันนี้ที่ผมเอามาให้นี่คือเนี่ยแหละครับคือพระที่คุณแขวนแล้วคุณมั่นใจ มั่นใจในพุทธคุณได้สุดๆเอาว่าสิบสี่จังหวัดภาคใต้มาเสกหมด เพราะเป็นพิธีใหญ่สุดของภาคใต้ตอนนั้น เหรียญพิธีสำคัญของประเทศไทยโหแล้วบอกเลยครับ เนี่ยแหละครับขนาดระเบิดนะระเบิดนะไม่ใช่ปืนนะระเบิดสามลูกผู้ก่อการร้ายวางเพื่อจะระเบิดพระพุทธองค์นี้ระเบิดทั้งสามลูกไม่ทำงานไม่ระเบิดครับ เนี่ยแหละเป็นเหรียญที่ผมบอกเลยว่าโหดีชนิดที่เรียกว่า ผมเจอเหรียญนี้ผมอดซื้อไม่ได้อะ เพราะผมรู้ว่าเนี่ยคือดีจริง ไอเหรียญละหลายหลายหมื่นที่บอกว่าเหนียวอ่ะไม่รู้ว่าจะกันระเบิดสามลูกได้อย่างนี้หรือเปล่า
ของจริง
อันเนี้ยของจริงหมด เอออันเนี้ยของจริง ผมจะบอกให้